สวัสดีครับทุกคนในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับอีเห็นนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็กำลังมาแรงในหมู่ของคนเลี้ยงสัตว์แปลกๆแล้วก็เลี้ยงสัตว์น่ารักขี้อ้อนนะครับผมซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างชอบนะเพราะว่ามันเนี่ยมีสีที่แบบ เออแปลกใหม่แล้วก็สวยดีนะครับผมและอีกอย่างคือมันก็เป็นสัตว์ที่แบบขี้อ้อนนะครับผมสามารถเล่นไก่พวก เออสุนัขตัวเล็กๆหรือว่าแมวในบ้านเราได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างคือตอนนี้เนี่ยอีเห็นเนี่ยก็บางตัวหรือบางชนิดเนี่ยก็ยังเป็นสัตว์ คุ้มครองอยู่นะครับผมยังไม่สามารถนำมาเลี้ยงได้แต่ว่าบางตัวก็สามารถนำมาเลี้ยงได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเออ ชนิดแล้วก็ตัวไหนนะครับผมที่สามารถนำมาเลี้ยงได้แล้วก็ตัวไหนชนิดไหนที่แบบยังเป็นสัตว์คุ้มครองอยู่นะครับผมโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับผม ตัวที่หนึ่งนะครับอีเห็นลายเมฆนะครับ อีเห็นตัวนี้นะครับที่ได้ชื่อว่าลายเมฆก็เพราะว่ามันเนี่ยมีสีที่ลำตัวเหมือนกับเสือลายเมฆนั่นเองนะครับ อีเห็นตัวนี้นะครับผมมีขนาดลำตัวที่ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับผมมีความยาวตั้งแต่หัวจนถึงปลายหางเนี่ยแค่เจ็ดสิบสี่เซนติเมตรเองนะครับเออส่วนน้ำหนักก็เต็มที่ก็ สามจุดห้า กิโลเองส่วนอีเห็นตัวนี้นะครับผมเออส่วนมากมักจะอาศัยอยู่บนต้นไม้สักส่วนใหญ่นะครับอีเห็นตัวนี้ถือว่ายังเป็นสัตว์คุ้มครองเออที่อยู่ในบัญชีรายชื่อนะครับผมเออซึ่งถือว่ายังไม่สามารถนำมาเลี้ยงได้นะครับผม ตัวที่สองอีเห็นลายเสือ อีเห็นตัวนี้ถือว่ามีขนาดเล็กกว่าอีเห็นลายเมฆนะครับแต่ว่าอีเห็นชนิดนี้นะครับผมมีลักษณะเด่นคือมีหางที่ค่อนข้างยาวส่วนการหากินของอีเห็นตัวนี้มักจะออกหากินเออบนพื้นดินมากกว่าบนต้นไม้นะครับผมก็เนื่องจากว่าอีเห็นตัวนี้นะครับกินเออสัตว์มากกว่าพืชนั่นเองนะครับผม ตัวที่สามอีเห็นลายเสือโคร่ง อีเห็นตัวนี้นะครับผมถือได้ว่าเป็นอีเห็นที่กินเนื้อเป็นสักส่วนใหญ่นะครับผมแต่ว่าอีเห็นตัวนี้นะครับผมก็มีจุดเด่นตรงที่ว่าสามารถหดเล็บได้เหมือนกับแมวเลยนะครับผมส่วนในเรื่องของการปีนต้นไม้นี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม เก่งแน่นอนนะครับ แต่ว่าอีเห็นตัวนี้นะครับผมก็ยังเป็นเอออีเห็นที่อยู่ในบัญชีรายชื่อนะครับผมยังไม่สามารถนำมาเออเลี้ยงได้นะครับผม ตัวที่สี่อีเห็นข้างลาย อีเห็นตัวนี้นะครับผมมองว่าสีสันก็ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถือว่าเป็นอีเห็นที่มีขนาดใหญ่มากนะครับเพราะว่าน้ำหนักเต็มตัวเนี่ยหนักถึงห้ากิโลเลยนะครับ อีเห็นเออตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่บนเออพื้นดินมากกว่าบนต้นไม้นะครับ เอ่อแต่อีเห็นตัวนี้นะครับผมเออไม่ได้มีเออชื่ออยู่ในบัญชีของสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับผมเราก็สามารถนำมาเพาะเลี้ยงได้นะครับผมอย่างถูกกฎหมายนะครับผม ถ้าเราดูพฤติกรรมของมันแล้วนะครับผมมันค่อนข้างที่จะเชื่องแล้วก็น่ารักนะครับผม ตัวที่ห้า อีเห็นเครือ อีเห็นตัวนี้เนี่ยถือว่าเออเป็นอีเห็นที่มีสีสันเนี่ยไม่โดดเด่นเลยนะครับ เพราะว่าทั้งตัวเนี่ยเออเป็นสีน้ำตาลสักส่วนใหญ่ แต่อีเห็นตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นตรงที่ว่าลำตัวและหางเนี่ยยาวมากเลยนะครับผม ซึ่งตัวเต็มวัยเนี่ยหางและลำตัวเนี่ยยาวถึงหนึ่งเมตรสามสิบเซนกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าอีเห็นตัวนี้นะครับเออไม่ได้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อของสัตว์คุ้มครองนะครับผม เราสามารถนำมาเพาะเลี้ยงได้นะครับผม ตัวที่หก อีเห็นหูด่าง แน่นอนครับว่าจุดเด่นของอีเห็นหูด่างก็คงเออเป็นไปอะไรไม่ได้นอกจากใบหูที่มีสีขาวและบางตัวนะครับผมอาจมีลายเส้นสีขาวเนี่ยยาวมาถึงปลายจมูกของอีเห็นเลยนะครับผม และอีกชื่อหนึ่งของอีเห็นหูด่างก็คืออีเห็นหน้าขาวนะครับผม และจุดเด่นของอีเห็นหูด่างอีกอย่างหนึ่งคือมีความว่องไวในการล่าเหยื่อนะครับผม ที่ว่องไวมากกว่าอีเห็นทั่วไป อีเห็นตัวนี้นะครับผมใช้ชีวิตบนต้นไม้สักส่วนใหญ่ เป็นหลักนะครับผม นี่ก็เป็นอีเห็นที่ผมนำมาเสนอนะครับผมทั้งที่เลี้ยงได้และก็เลี้ยงไม่ได้นะครับผม หากเพื่อนๆที่มีข้อมูลหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างอื่นนะครับผมก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับผมเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม